โอ้โอ้โห ใหญ่มาก <laughs> กัดส่ายจิ๋วนะครับ ปลาช่อน โอ้ ก็หลุดดี ตัวมันตัวมันเล็กนะครับ กัดตุ๊บโดนเลยครับแต่ว่าพอดีมันดิ้นหลุดติดตะขอเดียวนะครับโดนเบ็ดตะขอเดียว ถือเป็นสายส่ายจิ๋วครับผม ส่ายจิ๋ว โอเคครับ ปลาช่อนตัวเล็กนะครับก็ติดนะครับผมกัดโดนเบ็ดพอดี สุดยอดครับ หมายท้องนานะครับ